เครื่องหมายที่จะทำให้คุณหมดสิทธิ์ไปก่อนนะคะ คลิปนี้เรามาต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ เครื่องหมายที่จะเอามาให้ดูก็คือ จะทำให้คุณหมดสิทธิ์ไปก่อนนะคะ เครื่องหมายที่ 1 Vorfahrt gewähren Vorfahrt gewähren ระวังและปล่อยให้ทางเอกไปก่อน ถ้าเราออกมาจากซอยเจอป้ายนี้นะคะ ชะลอรถ มองซ้ายมองขวาว่างไหมถึงจะไปต่อได้ ป้ายนี้ไม่ต้องหยุดรถก็ได้ ถ้าดูแล้วว่าปลอดภัยก็สามารถที่จะขับต่อไปได้เลยนะคะ เวลาขับสอบเนาะ เวลาขับสอบก็ไม่ต้องหยุดรถให้นิ่งก็ได้นะคะ ถ้าจะเลี้ยวซ้ายถ้าเป็นสี่แยกให้ดูรถสวนทางด้วยนะจ๊ะ ต่อมาป้ายที่2ที่เราเอามาให้นะคะ ป้าย stop ที่เราเรียกกันง่ายๆว่าป้าย stop หรือป้ายหยุดนะคะ ชื่อก็คือ Halt Vorfahrt gewähren Halt Vorfahrt gewähren หยุดนะคะ และปล่อยให้ทางเอกไปก่อน Halt ก็คือให้หยุดเลยนะ หยุดให้นิ่งนะคะ Vorfahrt gewähren นะคะ ปล่อยให้ทางเอกไปก่อน โดยป้ายนี้คุณจะต้องหยุดที่เส้น 1 ครั้ง กรณีที่ไม่มีเส้นก็ให้ยึดปักทางตรงนั้นนะคะ นับในใจ 1 2 3 มองซ้ายมองขวา ถ้ารถว่างแล้วถึงจะขับต่อไปได้นะคะ มองตามกฎเนาะ ถ้าจะเลี้ยวซ้าย ถ้าเป็นสี่แยกให้ดูรถที่กำลังสวนทางมาด้วยนะคะ ต้องหยุดให้นิ่ง 1 ครั้งเวลาเจอป้าย stop ต่อมาป้ายที่ 3 Ende der Vorfahrtstraße นะคะ Ende der Vorfahrtstraße ก็ตามตัวนะคะ Ende คือสิ้นสุด der Vorfahrtstraße สิทธิ์ถนนทางเอก เวลาเจอป้ายนี้ปุ๊บมาถนนทางเอกดีๆก็หมดสิทธิ์ลงแล้วนะคะ หลังจากป้ายนี้ก็หมดสิทธิ์ทางเอกก็ต้องทำตามกฎกติกาของการขับรถต่อไป ป้ายที่ 4 ที่เอามาให้นะคะ อันนี้ก็คือจะเจอเป็นจุดๆเนาะ มันจะมีเป็นป้ายสามเหลี่ยมข้างในมีกากบาทสีดำ ก็เรียกว่า Kreuzung oder Einmündung mit Vorfahrt von rechts นะคะ โอ้ยเสียงสำเนียง Kreuzung แยกเนี้ย oder หรือ Einmündung นะคะ ปากทางอันเนี้ย mit Vorfahrt von rechts นะคะ สิทธิ์ทางเอกมาจากทางขวามือ แปลว่าพอเราถึงแยกนี้ปุ๊บ ให้หยุดชะลอดูรถทางขวาด้วยนะคะ ต่อมาป้ายถัดไป Vorrang des Gegenverkehrs Vorrang des Gegenverkehr นะคะ ระวังและให้รถสวนทางไปก่อน อันนี้จะเจอเวลาที่เป็นสถานที่ที่เขาก่อสร้างหรืออะไรแบบนี้ ต่อมาป้ายที่ 4 Anderes Kreuz dem Schienenverkehr Vorrang gewähren Anderes Kreuz dem Schienenverkehr Vorrang gewähren นะคะ ก็ประมาณว่าระวังและปล่อยให้รถไฟขับไปก่อน ป้ายนี้จะเจอในบริเวณที่เป็นแยกรถไฟนะคะ เราขับมาทางตรงดีๆ ถ้าเจอป้ายนี้ปุ๊บ ให้หยุดและชะลอ มองซ้ายมองขวาว่างถึงขับต่อไปได้ เวลาที่เราเจอป้ายนี้มันก็จะเป็นตรงทางแยกรถไฟเนาะ อันนี้ก็คือว่าถ้าไม่มีรถไฟมาเราถึงจะไปได้ เราก็ต้องขาแตะเบรกนะคะ มองซ้ายมองขวาชะลอนะคะ ให้ผู้คุมเห็นว่าเรากำลังดูซ้ายดูขวาด้วยนะ อะไรแบบนี้ก็จะทำให้สอบผ่านได้นะคะ แล้วก็บางทีรถไฟเข้ามาโดยที่ไม่มีสัญญาณเตือนเนาะ เหมือนเมืองไทยที่เจอเหตุการณ์บ่อยๆว่ารถไฟมาแล้วก็คนก็พยายามจะข้าม อันนี้ก็คืออย่าข้ามนะคะ แล้วมันก็จะมีกฎกติกาอยู่ว่าถ้ามีพนักงานจากทางการรถไฟเนี่ยยืนโบกธงอยู่เงี้ย เราก็จะต้องหยุดด้วยนะคะ แล้วก็จะมีกฎกติกาของการที่ถ้าต้องจอดรถข้างหน้าทางรถไฟเพื่อรอรถผ่านเนี่ยจะต้องทำอย่างไร เดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เจอกันคลิปหน้าค่ะ